สวัสดีนะคะ บ้านพยุงวงศ์โดยป้าดมยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ วันนี้อากาศเย็นๆมาพบกับเพื่อนๆในช่วงบ่ายจ้าสวัสดีในช่วงบ่ายอากาศเย็นๆนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่มาแวะเวียนบ้านพยุงวงศ์ค่ะ ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาทักทายนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ วันนี้อากาศเย็นๆ ชมวิวทิวทัศน์ ดอกไม้สวยๆบรรยากาศเย็นๆที่บ้านพยุงวงศ์นะคะ แม่นิว สวัสดีค่ะแม่นิววันนี้ที่อุบลราชธานีอากาศเย็นค่ะ อากาศเย็น ตื่นเช้ามาสีบานสีบาน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหามุมใหม่ก่อน เอามุมไหนเนาะ เอามุมไหนเนาะ มันคือมืดแท้ อ้าว ขอบคุณสีบาน ประดมเลิฟเลิฟสีบานว่าชื่นใจชื่นใจ ขอบคุณแม่นิวนะคะวันนี้อากาศเย็นๆ ลมพัดเย็นๆ ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสามล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณสี love จ้า ขอบคุณ love love ขอบคุณ love love อากาศเย็นที่อุบลราชธานีค่ะ อากาศเย็นพี่สีจ้าลำปางหนาวหรือยัง ลำปางแห้งสีหนาวเนาะ อุบลราชธานีเขาบอกว่าเริ่มหนาวมื้อนี้ เริ่มหนาวมื้อนี้ฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ดว่าสันว่า สิหนาวขึ้นไปเรื่อยๆ คันหนาวซ้ำมื้อนี้ก็สิพอดีอยู่ ลำปางหมอกหนาจนถึงเก้าโมง โอ้ยซ่อนหมอกทั้งเหนือ มันซ้อนมันซ้อน มื้อเช้าเขาไปเพื่อนบ้านทั้งเหนือพุ่นละเพิ่นขึ้นไล่เนี่ยล่ะเห็นอากาศเห็นหมอก สวัสดีจ้าคุณครูมานีขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้าครูดมหนาวครูดมคนใจดีชวนดูเป็นกำลังใจให้ตลอดขอบคุณคุณครูมานีนะคะ หนาวแหงหนาวแหง สวัสดีจ้าติ๊ก น้องติ๊ก วันนี้พามาชมบรรยากาศ มันเป็นมืดมืดจังได้ดอกเดียวเนี่ย หามุมใหม่ก่อน หันไปทางใดล่ะ หันมาทางนี้ หันมาทางนี้ แต่ว่าอย่าเบาปวนเด้อ <laughs> ขอบคุณนะคะ มันเป็นตกตกเวลาเวลาลดลงมากก็เลยไลฟ์ไม่ได้ค่อยได้ไลฟ์ติดต่อกันสองวันแล้ว ช่วงอาทิตย์ก่อนๆนั่นแห้งห่าง ขอบคุณจ้าเอสทีพรพรสวัสดีเอสทีพรพร สวัสดีนะคะ สวัสดีในตอนบ่ายจ้า อากาศร่มหนาว ตอนเช้าแห้งหนาวแทบจะว่าอยากลุกยามมื้อเช้าก็ได้ อากาศเย็น ทั้งเหนือที่แห้งสิหนาวแห้งเนอหมอกหมอกหนาหนาเนาะต้องใส่เสื้อหนาวไหม ต้องใส่เสื้อหนาวเนาะสีบานเนาะแต่ทั้งอุบลนี่ใส่เสื้อหนาวแต่ตอนเช้าพอสองโมงแล้วก็ได้ถอด นี่ช่วงบ่ายนี่ก็เย็น เย็นพอดี เย็นพอดี บ่ายแล้วบ่ายแล้วสีบาน โอ้ยทำงานเพลินทำบ้านเพลินทำงานบ้านเพลินเลย ขยันจัง ร่มรื่นมีต้นไม้ใหญ่ค่ะพอได้นั่งส้นแดด อากาศก็เย็นเย็นจ้าพรน้องพรพร อากาศเย็น ใส่สองสั้น ไม่รวมกับชั้นในมันสิหนาหนาเนาะอากาศเย็นเย็นตอนนี้ยังหนาวบ่สีบาน ไม่ <laughs> รวมชั้นใน ชั้นในไม่ต้องไปนับเอา <laughs> วันนี้เชียงใหม่เย็นเย็นเชียงใหม่ยิ่งจะเย็นเนาะไม่เหนียวเนาะที่อุบลเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้เริ่มหนาวจนหอดวันที่ยี่สิบเอ็ดและจะหนาวขึ้นเรื่อยๆว่าซาน เย็นซ้ำนี่พอดีคันสิหนาวอันแห้งๆคักหลายกะ ตอนเช้านี่แทบจะไม่อยากลุกจากที่นอนเลย โอ้โหพี่สีขี้หนาวแท้แม่นิวว่า ตอนนี้ร้อนแล้วเหรอคะ ตอนเช้าเช้าหมอกเนาะ อิจฉาคนอยู่ทางเหนือ อากาศดี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแปดล้านดวงใจ ขอบคุณ แปดไลค์แปดเลิฟนะคะ สีบานบอกว่าพี่แพ้อากาศ คนอื่นใส่สอง พี่ต้องใส่สี่เจ้า <laughs> ยังฟังอยู่จ้า ขอบคุณจ้า ติ๊กรักบ้านเกิด ขอบคุณน้องติ๊กจ้า ขอบคุณขอบคุณ มี กลุ่มเรานี่แหละไปไหนก็เจอแต่กัน ติ๊กเย็บผ้าอยู่ด้วยฟังไปด้วยขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากๆ แบบที่สี่ไปเที่ยวบน ดอยอินทนนท์ไม่ได้แล้ว แบบที่สี่ สีบานแพ้อากาศ สีบานต้องใส่เสื้อ สี่คูณสี่คูณสี่ถึงจะขึ้นไปดอยอินทนนท์ได้ <laughs> ดอยอินทนนท์สิบกว่าองศาอู้ มันจะไม่สั่นเลยเหรอแม่นิว ปากมันจะไม่สั่นวัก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 อยู่อย่างนี้บ่ บ้านนิวก็อยู่ใกล้ภูเขา ตอนนี้ก็คงจะยังหนาวอยู่เนาะแม่นิวเนาะ แต่ก็ขี้ร้อน คนอื่นใส่เสื้อผ้าพี่ถอดทิ้งเลย <laughs> นี่เริ่มลมมาแล้วลมมาแล้ว หนาวหนาวหนาวพี่จะเอาผ้านวมขึ้นไปด้วย ต้องตุ้มผ้านวมห่มผ้านวมไปด้วย ถ้าแบบสีบานน่ะเนาะ ขอบคุณสามล้านดวงใจ ขอบคุณแปดไลค์แปดเลิฟนะคะ ขอบคุณกำลังใจจ้า จ้าจ้าขอบคุณจ้าพรพร ขอบคุณมาก สีบานหัวเราะเอิกเอิกมาอารมณ์ดีนะสีบานนี่เข้าไปบ้านสีบานนี่นั่งยิ้มไปด้วย สาวภูทรสวัสดีนะคะ ขอบคุณมากจ้า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณจ้าขอบคุณอากาศเย็นๆ สบายสบายวันนี้ เคยอุบลสวัสดีจ้า วันนี้อุบลอากาศเย็นนะ เขาบอกว่าจะเย็นถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ดเลยล่ะ จะหนาวขึ้นเรื่อยๆว่าสันว่า สวัสดีพี่พร เคยอุบลทักทายพี่พร วันนี้นะคะหนาวมากใช่ไหมคะแม่นิวทางเชียงใหม่ สาวภูทรทักทายแม่ติ๊กแม่ติ๊กพรพรสวัสดีเคยอุบล เคยอุบลทักทายแม่นิวทักทายแม่ติ๊ก โอ้ยลมเย็นเลยแม่นิวว่า <laughs> สาวภูทรทักทายเขยอุบล เขยอุบลคนนครพนมมาอยู่อุบลเป็นเขยอุบล สาวภูทรทักทายแม่นิวเขยอุบลพี่สาวสวัสดีจ้า ปูเสือนอนปูเสือนอน ไม่ต้องปูนอนเลยถ้าเป็นสนามหญ้า เย็นเย็นอากาศเย็นเย็น มันเป็นมืดๆยังไงไม่รู้หน้าจอเนี่ย พี่สีสวัสดีจ้าสาวทักสาวภูทรทักทายพี่สี อากาศเย็นลมลมพัดมาเป็นบาทเป็นบาท ลมพัดมาเป็นบาทเป็นบาทเลยค่ะอากาศเริ่มเย็นแล้วเขาบอกว่าจะเริ่ม หนาวตั้งแต่วันนี้วันที่สิบสองจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่สิบสองสิบสามก็จะเริ่มหนาวขึ้นสิบสี่หนาวขึ้นไปเรื่อยๆอากาศ แต่ถ้าหนาวเย็นเหมือนวันนี้อากาศจะพอดี แม่ติ๊ก แม่ติ๊กทักทายเขยอุบล เนี่ยดอกไม้สวยๆ หาวิวสวยๆค่ะหาวิวสวยๆหามุมสว่างสว่าง ลมพัดอากาศแบบนี้เย็นสบายสบาย สงสัยย้อนแสง เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมใหม่ กลัว วันนี้วันพฤหัสบดีที่สิบสองจ้า อากาศเย็นๆสบายๆ อ่าเปลี่ยนมุมทางนี้บ้าง น่าจะเปไปผูกนอนเล่นบ้านครูดมเพราะมีลมเย็นๆ เย็นสบายแล้วผู้มานี่เอาเปมาผูกนอน มาติล่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลยค่ะ ร่มรื่นค่ะเย็น ลมกำลังพัดเอื่อยๆมาค่ะแม่นิว ขอบคุณเก้าล้านดวงใจนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นๆประมาณหกโมงเนี่ยอากาศก็จะเริ่มเย็นแล้ว ต้องอาบน้ำตั้งแต่หัวค่ำ แบบนี้ยังไม่ทันสามหาว คงง่วง <laughs> คงง่วงแล้วหาวเดียวก็หลับแล้วแม่นิว แต่อากาศบ้านแม่นิวนั่นแหละเย็นสบาย อากาศทางเหนือ อากาศทางเหนือมีฤดูร้อนไหมแม่นิว ตื่นเช้ามาเห็นหมอกก็ชื่นใจแล้ว ขอบคุณสี่ล้านดวงใจจ้า ขอบคุณกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆจ้า ขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ สีบานสีบาน ที่เชียงใหม่เวลาร้อนก็ร้อนมากเลย แดดจ้า มันแดดจ้าเนาะ เชียงใหม่เมื่อห้าปีหลังนั่นไปบ่อย ไปเที่ยวบ้าง ไปอบรมบ้าง แต่ว่าก็เที่ยวบ่ทันครบหม่องจักเทื่อ ไปบ่อยแต่เที่ยวยังไม่ทั่วเลยเชียงใหม่ที่เที่ยวเยอะ โอ้ไปเก็บผักได้ผักอีหยังน้อสีบาน เดี๋ยวนี้หน้าร้อนทีไรเหนียวตัวทุกทีเลยทางเหนือ เออ มันเป็นยังไงล่ะ มันถึงเหนียวตัว มันอบอ้าวเนาะ แต่พอหน้าหนาวก็หนาวจริงๆ หนาวก็หนาวแห้ง ร้อนก็ร้อนแห้งเนาะ น้องนิวเราจะเอื้อนป้าดมให้มาร้อนด้วยกันตอนนี้ <laughs> อาบ้านสีบานร้อนบ่ ฮ้อนแม่นบ่ บ้านประดมเย็นสบายสบาย พี่สีวันนี้ทำอะไรหยังกินน้อ ทำอะหยังกินน้อ เก็บผักขาหายอด จะมาทอดใส่ไข่ใช่ไหมสีบาน แม่นิวก็หัวขำขำ จะมาทอด เจียวไข่ใส่ชะอมใช่หรือเปล่า แกง แกงหัวปลีใส่ไก่ อุ้ย ของชอบของชอบ แกงปีใส่ไก่ ใส่ผักขาด้วยเนาะ อร่อยแน่ แกแกงตอนไหนสีบาน จะได้เอาถ้วยไปยืนรอ เอาถ้วยไปยืนรอ อุ่นข้าวเหนียวไว้ อุ่นข้าวเหนียวไว้รอ แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> ไก่คงสะดุ้ง <laughs> แกงหางปี <laughs> แกงใส่หมูเอา อ๋อไม่น่าไก่ถึงกระตาก แกงใส่หมูเป็นกระดูกหมูเนาะ ก็อร่อยเหมือนกัน หรือว่าหมูสามชั้น ก็แซ่บคือกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณกำลังใจมากๆจ้ะ บ้านประดมก็ทำแต่อาหารอีสานนั่นแหละ ใส่พริกครึ่งเม็ด ใส่พริกทีละครึ่งเม็ด น้องนิวลำลำแต้แต้ แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บแต้แต้ อาหารเหนือก็ชอบก็ชอบไอ้นั่นน่ะ อะไรนะน้ำอ่ะ น้ำอะไรนะที่เขากินกับขนมจีนน่ะ น้ำยาอะไรนะทำกับขนมจีนน่ะ เคยไปเชียงใหม่เคยซื้อมาทำ แต่ว่าก็บ่แซ่บคือทางเหนือเพิ่นเฮ็ด เพิ่นบอกสูตรมาอยู่ก็บ่แซ่บคือเพิ่น ขอบคุณนะคะ อากาศเย็นๆ ใส่พริกครึ่งเม็ดจริงๆสีบาน ตำหมักหุ่งกับครึ่งเม็ด กินสองคน พ่อดมกับพ่อบ้านกินสองคน ถ้าลูกๆเขากินเขาก็ตำเองเขาก็ใส่พริกเยอะอยู่ ทำกับข้าวก็แทบจะไม่ได้ใส่พริกเลยสีบาน <laughs> จะใส่ทำไม ก็ใส่ว่าใส่น่ะ ให้มันมีมาบักพริกใส่น่ะนะ เวลาไปซื้อส้มตำที่ร้านนั่นบอกเขาเอาติดครกนะ ทำกับข้าวบางทีไม่ใส่พริกเลย ชีวิตขาดความเผ็ด เพราะบ้านกินเผ็ดไม่ได้เลย คนเคยกินเผ็ดถ้าไม่ใส่พริกก็กินไม่เป็นเนาะไม่อร่อยเลย มันจะไม่อร่อยเลยล่ะ บ่แซ่บบ่ลำเลยบ่ลำ บ่ลำบ่ลำถ้าไม่ใส่พริก คนเคยกิน แต่พอป้าดมกินก็จะกินเผ็ดนิดๆนี่ได้อยู่ ถ้าเผ็ดมากๆก็กินไม่ได้ เพราะว่านี่กินเผ็ดไม่ได้เลยล่ะ ของชอบจืด ชอบอาหารจืดๆใช่ค่ะ ดีมากจ้าไม่กินเผ็ด สาวภูทรกินเผ็ดอยู่บ่สาวภูทร แฟนหนูก็ไม่กินเผ็ดค่ะ ทำกับข้าวลม ลมพริก ไม่กิน เผ็ดไม่กินก็ดีเหมือนกันเนาะ ขอบคุณห้าล้านหกล้านดวงใจนะคะได้ยี่สิบนาทีแล้ว ประดมขออนุญาต ลงเด้อขอบคุณสีบานขอบคุณพรพรขอบคุณติ๊กรักบ้านเกิดขอบคุณแม่นิว ขอบคุณสาวพุทรขอบคุณเขยอุบลขอบคุณคุณครูมณีนะคะ มีใครอีกนี่เอ่ยชื่อครบหรือเปล่าถ้าไม่ครบก็ขออภัยนะคะ ขอบคุณมากขอบคุณมาก พบกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปนะคะโชคดีมีสุขค่ะ บาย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 เฮงเฮงปังปังนะคะทุกคนทุกท่านหวัดดีจ้า